สวัสดีครับช่างดอยโซลาร์เซลล์ครับบริษัทไอทีลิงค์ อินเตอร์ซิสเต็มครับวันนี้ครับเรามาติดตั้งโซลาร์เซลล์ชุด on grid นะครับวันนี้ติดตั้งชุด สิบ กิโลวัตต์ หนึ่งเฟสครับ บ้านคุณเอกครับ บ้านป่าแดดนะครับ จังหวัดเชียงใหม่ครับวันนี้ครับ ชุดนี้ครับช่วยประหยัดค่าไฟได้สูงสุดเดือนละ หกพันห้าร้อย บาทนะครับต่อเดือนครับเหมาะสำหรับบ้านที่ค่าไฟ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ก็ติดตั้งชุด สิบ กิโลวัตต์ได้ครับมีทั้ง หนึ่ง เฟสแล้วก็ สาม เฟสนะครับชุด สิบ กิโลวัตต์ครับ วันนี้เป็นหลังคาเมทัลชีทครับ นี่ครับขั้นตอนแรกครับเราต้องทำการวัดระยะบนหลังคาเมทัลชีทก่อนนะครับ นี่ครับเสร็จแล้วแล้วก็จะนำน็อตตัวเดิมครับนำน็อตออกมาก่อนครับ เสร็จแล้วแล้วก็ จะเอาน็อตออกมาครับแล้วก็จะใส่ตัว L-feed ลงไปครับ เนี่ยขั้นตอนนี้กำลังทำการวัดระยะนะครับ ติดตั้งให้เหมาะสมกับการใช้งานครับคุ้มค่าประหยัดคืนทุนแน่นอนครับระบบโซลาร์เซลล์ on grid นะครับ นี่ครับ วันนี้เราติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ทั้งหมดนะครับสิบแปดแผงครับแผงห้าร้อยแปดสิบวัตต์ยี่ห้อ PSI นะครับวันนี้เราติดตั้ง ชุด PSI ครับครบเซตเลยนะครับอินเวอร์เตอร์ก็ PSI ครับ ขั้นตอนนี้กำลังทำการคำนวณครับ ว่าจะวางแผงโซลาร์เซลล์ยังไงนะครับพื้นที่มีจำกัดนะครับตอนนี้ครับ ต้องให้ได้สิบแปดแผงนะครับทั้งหมดครับ
คุณใหม่เอาไปแล้ว
นะครับ เราเอาน็อตตัวเดิมออกมาก่อนนะครับ
อยู่ร้อนเหนือผม
นี่ครับเรานำน็อตตัวเดิมออกมานะครับนี่ครับเสร็จแล้วเราก็จะใส่ที่ตัว L-feed นะครับประกอบตัว L-feed เข้าไปครับ วันนี้เราใช้ L-feed สิบสองเซนนะครับ นี่ครับก็จะสูงหน่อยครับระบายความร้อนใต้แผงได้ดีนะครับ ใต้ L-feed ก็จะมียางรองครับ นี่ครับ นี่ครับก่อนที่เราจะทำการยึดตัว L-feed ลงไปครับเราต้องใส่ พี ยู นะครับ กันน้ำรั่วน้ำซึมนะครับ ทุกตำแหน่งครับ นี่ครับ เสร็จแล้วก็จะยึดตัว L-feed ลงไปครับ นี่ครับ ทุกตำแหน่งครับก็จะแน่นหนาครับมี ยางรองครับ พี ยู ครับนี่ครับ
โอ้ขนาดนั้นเลยนะ
นี่ครับ จะไม่มีน้ำรั่วน้ำซึมแน่นอนครับตรงนี้ครับนี่ครับ
เบอร์สิบอ่ะ
มี พี ยู ครับยางรองครับนี่หัวน็อตครับ ทุกตำแหน่งครับเช็คชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับต้องไม่มีน้ำรั่วนะครับ
แล้วนี่ใส่เบอร์แปดใส่เบอร์แปดเลย วัดเนี่ย
<laughs> นี่ครับตอนนี้ครับกำลังทำการยึดตัว L-feed ครับ ใส่ พี ยู ครับก่อนที่เราจะยึด L-feed ลงไปครับ นี่ครับใส่ทุกตำแหน่งครับ พี ยู ครับ เสร็จแล้วก็ยึดน็อตลงไปครับ ตอนนี้กำลังทำการยึดตัว L feed นะครับนี่ครับ ประกอบเข้ากับ ตัวน็อตครับเสร็จแล้วนำไปยึด ตรงตำแหน่งรูเดิมนะครับที่เราเอาน็อตออกมาครับ ใส่ พี ยู ครับ เนี่ย เนี่ย พี ยู ตัวนี้ครับกันน้ำรั่วน้ำซึมครับ ได้ดีครับ ตอนนี้ครับเราทำการยึดตัว L feed ครับครบทุกตำแหน่งแล้วนะครับ นี่ครับ นี่ครับเช็คชัวร์ครับทุกตำแหน่งครับว่าไม่มีน้ำรั่วแน่นอนนะครับ นี่ครับทีนี้ใส่ตัว L feed ครับครบแล้วนะครับ เช็คชัวร์นะครับ นี่ครับมี พี ยู ครับยางรองครับนี่ครับ เช็คว่าแน่นหนาครับไม่มีน้ำรั่วครับผม เสร็จเรียบร้อยครับขั้นตอนการยึดตัว L feed นะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปครับเราจะนำรางเลียวครับขึ้นมายึดติดกับตัว L feed ที่เรายึดไว้นะครับ วันนี้ติดตั้งได้ทั้งหมด สิบหก แผงนะครับ เพราะว่าพื้นที่หลังคาจำกัดนะครับ ขั้นตอนนี้ครับ เรากำลังทำการยึดรางเลียวนะครับ กับตัว L feed ที่เรายึดไว้นะครับตัวนี้ครับรางเลียวครับมีร่องครับ ตัว L feed ก็จะมีตัวล็อกนะครับใส่เข้าไปแบบนี้ครับ นี่ครับ เสร็จแล้วก็ยึดให้แน่นครับจะได้ทรงประมาณนี้ครับนี่ครับ เนี่ยตอนนี้กำลังทำการยึดตัว L feed นะครับเข้ากับรางเลียวครับ ขั้นตอนการยึดรางเลียวครับแบบนี้ครับนี่ นี่ครับ ยึดรางเลียวครับแน่นหนาครับตัวนี้ช่วงต่อครับช่วงต่อระหว่างรางครับก็จะมีตัวต่อนะครับเนี่ย แน่นหนาครับต้องเช็คครับ ให้ชัวร์ครับ แน่นหนานะครับ ต้องไม่หลุดครับดึงยังยังไงก็ต้องไม่หลุดครับ นี่ครับ ล็อกให้แน่นนะครับ นี่ครับทุกตำแหน่งครับแล้วก็จะทำแบบนี้ครับ ตอนนี้กำลังทำการยึดรางเลียวนะครับ ขั้นตอนนี้ครับ เราทำการยึดรางเลียวนะครับเสร็จเรียบร้อยครับทุกตำแหน่งครับ นี่ครับ นี่ครับรางเลียวครับวันนี้เราติดตั้งสามแถวนะครับนี่ครับ ข้างบนสองแถวเจ็ดแผงนะครับข้างล่างได้สองแผงนะครับ นี่ครับเสร็จเรียบร้อยครับขั้นตอนการยึดรางเดียวครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปครับเราทำการเดินท่อนะครับ นี่ครับตอนนี้ครับ ใต้แผงโซลาร์เซลล์ครับเราก็เดินเป็นท่อเหล็กนะครับ นี่ครับ นี่ครับจะยึดติดกับ รางเลียวเลยนะครับตัวนี้ครับ ไม่มีสายเปลือยนะครับใต้แผงโซลาร์เซลล์ก็เป็นท่อเหล็กนะครับตามมาตรฐานของการไฟฟ้าครับ วันนี้เราติดตั้งสอง string นะครับ นี่ครับตอนนี้ครับ ทำการเดินท่อนะครับใต้แผงโซลาร์เซลล์ครับเดินเป็นท่อเหล็กนะครับ ยึดติดแน่นหนานะครับเน้นความปลอดภัยเป็นหลักครับทีมงานช่างดอยครับโซลาร์เซลล์ครับ นี่ครับ ช่วงเชื่อมต่อครับตรงนี้ครับ เป็นท่อเหล็กนะครับ เดินลงไปครับ string ที่สองครับข้างล่างครับ จะเห็นสาย เฉพาะช่วงที่จะเชื่อมต่อเข้ากับแผงโซลาร์เซลล์ครับแค่นี้ครับนิดหน่อยนะครับ ตรงนี้ครับ นี่เหมือนกันครับก็จะเห็นสายเฉพาะช่วงที่เชื่อมต่อกับแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ขั้นตอนนี้ครับเราทำการเดินท่อนะครับเสร็จเรียบร้อยครับ นี่ครับใต้แผงโซลาร์เซลล์ครับเดินเป็นท่อเหล็กหมดเลยนะครับ จะเห็นสายเฉพาะช่วงต่อนะครับช่วงที่จะเชื่อมต่อแผงโซลาร์เซลล์ครับ เข้ากับชุดสาย พี วี นะครับ นี่ครับเสร็จเรียบร้อยครับขั้นตอนการเดินท่อนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปครับเราจะทำการร้อยสายนะครับ วัดระยะของสาย พี วี ที่จะใช้นะครับ นี่ครับเสร็จเรียบร้อยนะครับขั้นตอนการเดินท่อครับ วันนี้เราติดตั้งสอง string นะครับ วันนี้ติดตั้ง string ละ แปดแผงนะครับ ตรงนี้ครับ ข้างล่างครับเดินท่อเป็นท่อเหล็ก ท่อ อี เอ็ม ที นะครับตรงนี้ครับเดินมาที่ชุดควบคุมครับ ถ้าเดินท่อเหล็กภายนอกนะครับ ต้องเป็นท่อ ไอ เอ็ม ซี นะครับ ตรงนี้ภายในครับเป็น อี เอ็ม ที ครับ นี่ครับ ตอนนี้กำลังทำการเดินท่อครับ เดี๋ยวก็จะร้อยสายลงมาครับ ขั้นตอนนี้ครับ เราทำการเดินท่อนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ตอนนี้กำลังทำการร้อยสายนะครับ วันนี้ครับสาย พี วี ที่เราใช้ครับ สายโซลาร์เซลล์ครับ ใช้สายทองแดง ใช้สายโซลาร์เซลล์นะครับ สาย พี วี เบอร์สี่ square mil ครับ สีแดงสองเส้น สีดำสองเส้นนะครับ จุดนี้ทนแรงดันได้ หนึ่งพัน โวลต์นะครับ อีกเส้นหนึ่งเป็นชุดสายกาวครับ สายทองแดงเบอร์สิบนะครับ ทำการเชื่อมต่อสายกาวนะครับ ลงไปที่ ลงดินไปที่ชุดควบคุมเลยนะครับ ตอนนี้ครับ ครับ ตอนนี้กำลังทำการร้อยสายนะครับ นี่ครับ ตอนนี้เราจะทำการร้อยสายลงไปนะครับ ข้างล่างครับ ในห้องควบคุมนะครับ ครับ ตรงนี้เป็นช่วงที่เดินท่อนะครับ ด้านนอกเป็นท่อ ไอ เอ็ม ซี ครับ ช่วงโค้งช่วงงอก็จะเป็นท่อเหล็กกันน้ำนะครับ นี่ครับ นะตอนนี้กำลังทำการร้อยสายนะครับ เดี๋ยววันนี้เราเดินสายลงไปที่ชุดควบคุมนะครับ สองสตริงครับ สตริงละแปดแผงนะครับ วันนี้ครับ เนี่ยครับ ตอนนี้กำลังทำการร้อยสายนะครับ
ไป ไป
เนี่ยครับ ร้อยสายลงไปข้างล่างครับ
ไป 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 ไป
ตอนนี้ครับเราทำการร้อยสายนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ถึงตรงตำแหน่งนะครับ นี่ครับ จะเห็นสายโผล่ออกจากท่อมานิดเดียวนะครับ เพื่อเชื่อมต่อชุดสาย พี วี เข้ากับแผงโซลาร์เซลล์นะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปครับ เราจะทำการเข้าหัว เอ็ม ซี โฟร์ นะครับ เพื่อเชื่อมต่อแผงโซลาร์เซลล์เข้ากับสาย พี วี นะครับ ขั้นตอนนี้ครับ เรากำลังทำการเข้าหัว เอ็ม ซี โฟร์ ครับ เพื่อเชื่อมต่อชุดสาย พี วี เข้ากับแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ฝั่งนี้เป็นขั้วลบครับ เข้าหัว เอ็ม ซี โฟร์ เป็นตัวผู้นะครับ เช็คชัวร์ครับ เวลาย้ำเสร็จก็ต้องเช็คนะครับ ใส่หัว เอ็ม ซี โฟร์ เข้าไปครับ ดึงไม่ออกนะครับ เสร็จแล้วใส่ยางรองกันน้ำครับ ล็อกท้ายครับ นี่ครับใช้ตัวล็อกครับ มีตัวล็อกท้ายนะครับ สายโซลาร์เซลล์ครับสาย พี วี และหัว เอ็ม ซี โฟร์ ครับทนแรงดันได้ หนึ่งพัน โวลต์นะครับวันนี้ติดตั้งทั้งหมด string ละ เจ็ดแผงครับเอ่อ string ละแปดแผงนะครับนี่ครับ สี่ร้อยโวลต์นะครับทนได้สบายครับชุดนี้ครับขั้วลบครับเข้าหัว เอ็ม ซี โฟร์ เป็นตัวผู้นะครับนี่ครับตัวผู้จะมีเดือยครับนี่ครับ อีกฝั่งหนึ่งครับ เป็นขั้วบวกครับ ขั้วบวกต้องเข้าหัว เอ็ม ซี โฟร์ เป็น ตัวเมียนะครับเพราะว่าที่แผงโซลาร์เซลล์ฝั่งขั้วบวกจะเป็นตัวผู้นะครับ นี่ครับใส่พินเข้าไปกับคีมย้ำครับเสร็จแล้วย้ำให้แน่นครับ เช็คครับจะดึงไม่ออกครับ นี่ครับแน่นหนาครับเสร็จแล้วใส่หัว เอ็ม ซี โฟร์ เข้าไปครับ นี่ครับดันเข้าไปให้สุดครับเสร็จแล้วจะดึงไม่ออกครับใส่ยางรองกันน้ำครับล็อกท้ายครับ นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยครับ เข้าหัว ซี โฟร์ ครับฝั่งนี้ครับขั้วบวกครับ เข้าหัวตัวเมียครับนี่ครับตัวเมียจะไม่มีเดือยครับนี่ครับ เสร็จเรียบร้อยครับผมขั้นตอนการเข้าหัว ซี โฟร์ ครับเดินท่อร้อยสายครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปครับเราจะทำการขึ้นติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์เลยนะครับ นี่ครับทุกตำแหน่งครับเรา เช็คแล้วครับ เดินสายเข้าหัว ซี โฟร์ นะครับเสร็จเรียบร้อยครับผม ขั้นตอนนี้ครับก่อนที่เราจะทำการขึ้นติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์นะครับเราต้องทำการวัดแรงดันของแผงก่อนนะครับแผงห้าร้อยแปดสิบวัตต์ยี่ห้อ PSI ครับ bifacial ครับ รับแสงสองด้านนะครับฝั่งนี้เป็นด้านหลังนะครับนี่ครับ นี่ครับ ฝั่งนี้เป็นด้านหน้าครับนี่ครับ รับแสงได้สองด้านครับทั้งสองด้านเหมือนเหมือนกันเลยนะครับนี่ครับ
มีเบอร์ห้าป่ะ
นี่ครับรับ ตอนนี้ครับแรงดันอยู่ที่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ โวลต์นะครับตอนที่ วัดแรงดันอยู่ข้างล่างนะครับ ตอนนี้ วัดแรงดันได้ สี่สิบหก โวลต์นะครับนี่ครับ นี่ครับก็จะประมาณนี้ครับ สี่สิบถึงห้าสิบ โวลต์ครับเช็คชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับวันนี้ติดตั้งทั้งหมด สิบหก แผงนะครับก็วัดทั้ง สิบหก แผงเลยนะครับนี่ครับแผงโซลาร์เซลล์ครับยี่ห้อ PSI ครับได้สลากเบอร์ห้าครับจากกฟผ.ครับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะครับ ว่าผลิตไฟได้เต็มประสิทธิภาพนะครับเป็นแบรนด์เดียวนะครับที่ได้รับฉลากเบอร์ห้าจากกฟผ.นะครับตอนนี้ครับ นี่ครับตอนนี้ จะขึ้นติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์แล้วนะครับ วันนี้ติดตั้งสิบหกแผงครับก็วัดแรงดันทั้งสิบหกแผงก่อนนะครับ มาแล้วครับ ขึ้นแผงโซลาร์เซลล์ครับแผงที่หนึ่งครับ แผ่นที่หนึ่งครับ เราใส่ end clamp นะครับเป็นตัวยึดจบของแผงนะครับยึดแผ่นแรกและแผ่นสุดท้ายนะครับตัวนี้ครับ นี่ครับตัว end clamp ครับ
ถูกแล้วเนาะ เดี๋ยวได้อันนี้ต้อง
นี่ครับตัวยึดแผ่นแรกครับ นี่ครับตัว end clamp ครับตัวยึดจบของแผงครับ นี่ครับ ตัวนี้นะครับ ก่อน mounting PSI ครับนี่ ตัว end clamp นะครับ ยึดแผ่นแรกและแผ่นสุดท้ายนะครับ
ลองเลย
นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยหนึ่งแผ่นครับ แผ่นที่สองครับกำลังจะมาครับ มาแล้วแผ่นที่สองครับ
เออเออเขาโตกล้าเขาโตกล้าเขาโตกล้า
แผ่นที่สามครับขึ้นมาแล้วครับ นี่ครับตอนนี้แผ่นที่สี่ครับช่วงต่อระหว่างแผงนะครับแล้วก็ต่ออนุกรมกันนะครับวันนี้ทั้งหมด แปดแผงนะครับ สตริงละแปดแผงนะครับวันนี้ครับ เนี่ยครับช่วงต่อระหว่างแผงครับแล้วก็ใช้ cable tie ครับรัดช่วงหัว เอ็ม ซี โฟร์ ครับให้อยู่ใต้แผงโซลาร์เซลล์นะครับ ไม่ให้โดนแดดโดนฝนโดยตรงนะครับ เพื่อความปลอดภัยและยืดอายุการใช้งานครับของชุดหัว เอ็ม ซี โฟร์ ครับ นี่ครับ
มัดหน้าตาขี้ตุ๋ยมากพี่ดัง
นี่ครับชุดหัว เอ็ม ซี โฟร์ ครับ
ไปมาหิ้งนะ
ช่วงต่อระหว่างแผงครับ ก็จะมีตัว mid clamp นะครับตัวยึดระหว่างแผงครับตัวนี้ครับ
โอ้ไหนแล้วป่ะ
นี่ครับใส่แบบนี้ครับ นี่ชิดเข้าไปครับ เสร็จแล้วก็เล็งระยะครับเรามีแนวเชือกครับ นี่ครับถ้าตรงแล้วก็ล็อกเลยนะครับ
จะหน่อย ลองเลย
นี่ครับเสร็จแล้วครับสี่แผงครับเราทำทุกแผ่นครับเหมือนเดียวกันทุกขั้นตอนนะครับตอนนี้ ติดตั้งแล้วนะครับสี่แผงครับแผ่นนี้แผ่นที่ห้าครับ เนี่ยครับตอนนี้แผ่นที่ห้าครับ ทุกแผ่นครับเราเล็งระยะนะครับแนวเชือกครับ นี่ครับ นี่ครับถ้าตรงแล้วก็ล็อกเลยครับ
พี่ตังมาชี้เลยอ่ะ
มาแล้วครับแผ่นที่เก้าครับขึ้นมาแล้วครับ นี่ครับทุกแผ่นครับแล้วก็ทำเหมือนเดียวกันทุกขั้นตอนนะครับ นี่ครับใต้แผงโซลาร์เซลล์ครับ ก็ล็อก cable tie ครับ ไม่ให้หัว เอ็ม ซี โฟร์ ครับโดนแดดโดนฝนโดยตรงนะครับ นี่ครับฝั่งนี้เป็นด้านหลังนะครับเนี่ย bifacial ครับรับแสงสองด้านครับเหมาะสำหรับหลังคา metal sheet ครับ นี่ครับ
เนี่ยล้วงเจียงเจียงคนล้วงอ่ะ
ถ้าเป็นหลังคา metal sheet อลูซิงค์นะครับสะท้อนแสงขึ้นมาก็จะรับแสงได้เพิ่ม ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับตรงนี้ครับ ผลิตไฟเพิ่มขึ้นนะครับ แผ่นที่สิบสองครับขึ้นมาแล้วครับ ครับตอนนี้เรา ติดตั้งแล้วสิบเอ็ดแผงนะครับแผ่นที่สิบสองกำลังขึ้นมาครับนี่ครับ
โอ้ยเนี่ย ผมมามาดึงฝ่าไว้
มาแล้วครับแผ่น
มันเบาเว้ย
ที่ สิบหกครับวันนี้ครับนี่แผ่นสุดท้ายของวันนี้ครับ นี่ครับช่วงต่อระหว่างแผงครับ
แปลงมือ
ต่ออนุกรมกันทั้งหมด
แปลงมือ แท้ลืมแท้ลืมแท้
แปดแผงครับวันนี้สองสตริงครับนี่ครับใต้แผงโซลาร์เซลล์ครับ รัด cable tie ครับ ให้ช่วงต่อหัว เอ็ม ซี โฟร์ ครับอยู่ใต้แผงโซลาร์เซลล์นะครับไม่ให้โดนแดดไม่ให้โดนฝนโดยตรงนะครับ เพื่อความปลอดภัยครับละเอียดอายุการใช้งานครับ
เด็กแก่กลุ่ม
นี่ครับเสร็จแล้วก็แผ่นลงมาครับ
ใช่ได้ปะ
นี่ครับช่วงต่อระหว่างแผงครับ ก็มีตัว mid clamp ครับ
ผมเป็นจีบเตะวะ
นี่ครับ นี่ครับ เล็งระยะครับถ้าตรงแล้วก็ล็อกเลยนะครับเนี่ยครับตอนนี้ติดตั้งแล้ว ครบแล้วนะครับทั้งหมดสิบหกแผงครับวันนี้ นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยครับขั้นตอนการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ครับวันนี้สิบหกแผงครับ นี่ครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปครับเราจะทำการติดตั้งชุดสายกาวนะครับ ล็อกกับสายกาวนะครับ เพื่อเชื่อมต่อชุด สาย ทองแดงนะครับสายทองแดงเบอร์สิบครับเชื่อมต่อกับชุดสายกาวลงไปที่ชุดควบคุมนะครับ เวลามีฟ้าผ่าไกลๆครับหรือว่ามีไฟรั่วลงอุปกรณ์ครับก็จะรั่วลงดินไปเลยนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ครับ ตัวล็อกสายกาวนะครับ เราจะทำการเชื่อมต่อชุดสายกาวครับเข้ากับตัวล็อกกาวครับแล้วก็ชุดรางนะครับนี่ครับชุดรางเดียวครับ นี่ครับจะติดตั้งแบบนี้ครับ ชุดนี้จะสื่อถึงการหมดนะครับมีหมุดเล็กๆครับอุปกรณ์ยึดสายกาวครับแล้วก็ตัวเอ็นแคมครับ นี่ครับ หมุดเล็กๆครับเอาไว้อยากลงที่ขอบรางครับไว้อยากลงที่ขอบแผงครับชุดนี้จะสื่อถึงการหมดครับนี่ครับ เวลามีฟ้าผ่าใกล้ๆหรือไฟรั่วลงอุปกรณ์ครับก็จะรั่วลงดินไปเลยนะครับไม่ทำอันตรายกับผู้ใช้งานครับอุปกรณ์ก็จะได้ไม่พังเสียหายนะครับ ก่อนที่จะทำการล็อกครับต้องปอกให้เห็นสายทองแดงก่อนนะครับ นี่ครับ สายทองแดงที่เราใช้ครับเป็นสายทองแดงเบอร์สิบนะครับ มาตรฐานการไฟฟ้าครับต้องใช้สายเบอร์หกขึ้นไปนะครับแต่เราใช้สายเบอร์สิบนะครับ square มิลครับ นี่ครับใส่ทั้งแถวข้างบนแล้วก็ข้างล่างนะครับตอนนี้เราเดินรางเดียวไว้สามแถวนะครับตรงช่วงนี้ครับสี่แถวครับ ก็ติดตั้งชุดสายกาวทั้งสี่แถวเลยนะครับนี่ครับ ก่อนจะล็อกลงไปครับต้องปอกให้เห็นสายทองแดงก่อนนะครับ นี่ครับเสร็จแล้วก็ล็อกลงไปให้แน่นครับ นี่ครับ แล้วก็จะทำการปอกสายทองแดงครับ ตรงช่วงต่อ นี่ครับชุดหัว เอ็ม ซี โฟร์ ครับ เอ่อช่วงต่อ ตรง ชุดสายกาวครับนี่ครับทุกตัวครับ ทุกรางเดียวครับตรงนี้ครับ นี่ครับก็จะปอกให้เห็นสายทองแดงครับ นี่ครับเสร็จแล้วก็ล็อกเข้าไปให้แน่นครับ นี่ครับชุดนี้จะสื่อถึงกันครับนี่ครับ เน้นความปลอดภัยเป็นหลักนะครับ ทีมงานช่างดอยโซลาร์เซลล์ครับ เรียบร้อยครับมาตรฐาน ให้สวยงามที่สุดนะครับ บนหลังคาก็ต้องเรียบร้อยนะครับนี่ครับ เสร็จเรียบร้อยครับขั้นตอนการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ครับติดตั้งชุดสายกาวครับ งานบนหลังคาครับวันนี้ติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ห้าร้อยแปดสิบวัตต์ เรียบร้อยครับทั้งหมดสิบหกแผงนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปครับเราจะลงไปทำการติดตั้งชุดควบคุมครับตู้คอมไบเนอร์และชุดอินเวอร์เตอร์ครับในห้องควบคุมนะครับ ขั้นตอนนี้ครับเรากำลังทำการเดินท่อนะครับเดินรางไวเวครับติดตั้งชุดควบคุมครับตู้ combiner และตัวอินเวอร์เตอร์นะครับตัวนี้อินเวอร์เตอร์ครับ สิบ เค ดับเบิลยู ครับหนึ่งเฟส ตัวนี้ตู้ combiner นะครับ หนึ่งเฟสสอง string นะครับ ตอนนี้กำลังทำการเดินท่อเดินรางนะครับ เชื่อมต่อชุดสาย โซลาร์เซลล์ครับเข้าตู้ combiner นะครับ ตัวนี้เป็นตู้คอน sumer ครับลูกค้าครับตัวนี้ครับ เชื่อมต่อชุดสาย เอ ซี ครับเข้าไปกับ ตู้คอน sumer บ้านลูกค้าเลยนะครับ ขั้นตอนนี้ครับเราทำการเดินท่อร้อยสายนะครับจากแผงโซลาร์เซลล์ครับลงมาที่ชุดควบคุมครับตู้ combiner นะครับตรงนี้ครับ นี่ตู้ combiner ครับ ตัวนี้เบรกเกอร์ ดี ซี ครับฟิวส์ ดี ซี ครับ surge กันฟ้า ดี ซี ครับชุดนี้ควบคุมแผงโซลาร์เซลล์ string ที่หนึ่งนะครับวันนี้เราติดตั้งทั้งหมดสอง string นะครับชุดนี้ string ที่สองครับเบรกเกอร์ ดี ซี ครับฟิวส์ surge กันฟ้า ดี ซี ครับ surge กันฟ้า ดี ซี ครับแล้วก็ฟิวส์ ดี ซี นะครับชุดนี้ควบคุม string ที่สองครับตัวนี้เป็นเบรกเกอร์ อาร์ ซี บี โอ ครับเบรกเกอร์ เอ ซี ครับกันไฟดูดไฟรั่วไฟเกินนะครับตัวนี้เบรกเกอร์ห้าสิบแอมป์ครับ วันนี้ติดตั้งสิบกิโลวัตต์นะครับ surge กันฟ้า เอ ซี ครับผมชุดนี้เวลามีฟ้าผ่าไกลๆครับก็จะรั่วลงดินไปเลยนะครับตอนนี้เราทำการเชื่อมต่อครับ จากตู้ combiner ครับเข้าที่ตัวอินเวอร์เตอร์เรียบร้อยครับตัวนี้ครับชุด string ที่หนึ่งครับ string ที่สองครับตัวนี้เป็น สวิตช์ปิดเปิดครับ นี่ครับ ตัวนี้เป็น Wi-Fi ครับรับส่งสัญญาณครับดูแอปพลิเคชันผ่านมือถือนะครับตัวนี้เป็นสาย ซี ที กันย้อนครับชุดนี้เป็นชุดสาย เอ ซี ครับ เวลาโซลาร์เซลล์ครับอินเวอร์เตอร์ผลิตได้ครับก็จะขนานเข้ากับการไฟฟ้าครับ นี่ครับขนานเข้าที่ตู้คอน sumer บ้านลูกค้าครับตัวนี้ครับ เบรกเกอร์ห้าสิบแอมป์นะครับตัวนี้เป็น ซี ที กันย้อนครับกันไฟย้อนกลับไปที่การไฟฟ้านะครับ โซลาร์เซลล์จะผลิตเท่าที่ใช้งานครับจะไม่มีย้อนกลับไปที่การไฟฟ้าแน่นอนครับผมชุดนี้ครับเป็นมาตรฐานของการไฟฟ้านะครับ นี่ครับตอนนี้ครับเราทำการเดินท่อร้อยสายครับทำการเชื่อมต่อครับชุดสายเข้าตู้อินเวอร์เตอร์เสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวเราทำการทดสอบระบบนะครับ ตอนนี้ครับเราทำการทดสอบระบบนะครับเสร็จเรียบร้อยครับวันนี้เราติดตั้งชุด on grid นะครับสิบกิโลวัตต์หนึ่งเฟสนะครับที่บ้านคุณเอกนะครับป่าแดดจังหวัดเชียงใหม่ครับผมชุดนี้นะครับ ช่วยประหยัดค่าไฟได้สูงสุดเดือนละ หกพัน ถึง หกพันห้าร้อย บาทนะครับต่อเดือนครับเหมาะสำหรับบ้านที่ค่าไฟ หนึ่งหมื่น บาทขึ้นไปนะครับติดตั้งชุดสิบกิโลวัตต์หนึ่งเฟสชุดนี้ได้ครับผม นี่ครับตอนนี้เราทำการทดสอบระบบนะครับเสร็จเรียบร้อยครับติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ห้าร้อยแปดสิบวัตต์ยี่ห้อ PSI ครับวันนี้สิบหกแผงนะครับ นี่นะครับเสร็จเรียบร้อยครับขอบคุณคุณเอกครับขอบคุณที่เรียกใช้บริการทีมงานช่างดอยโซลาร์เซลล์ครับบริษัทไอทีลิงค์อินเตอร์ซิสเต็มครับเราเช็คหน้างานไม่มีค่าใช้จ่ายครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับขอบคุณคุณเอกครับที่เรียกใช้บริการทีมงานช่างดอยโซลาร์เซลล์ครับ ถ้าติดตั้งโซลาร์เซลล์ต้องช่างดอยโซลาร์เซลล์ครับผมขอบคุณมากครับ